ไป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 
แป้นนะไปปะคะ
อยู่นี่
เอามา
โอเค
แต่สั้นหน้าบางนี่ดีกว่าหน้าหนา
มา เงอขวัญเอ่ย มาเงอขวัญเอ่ย มีดอกเลย
จำปา
จำปี
เอาจำปีอ่ะ
จำปานะมันโน่นดอีกกลม
ป น้องพี่ก็
ขาวขาว
เก่ง
บานบานโน่นจำปานี่จำปีจำปีขาว
จำปู
จำปีขาวจำปีแดง
แล้วมีจำปูไหมฮะ
คือคนจำปูนนะ
ปู
จำปูน จำปูน
ปลา
จำปาจำปูนจำปูนจำปูนไม่ใช่จำเปาจำปูหรอก
จำปู
จำปูนเนี่ยเขาเอาไปดอง
จำปูดำ
มาแล้ว
โอ้ในต้นคอมันขึ้นที่นี่เว้ย
มีด้วยเหรอฮะ
นั่นน่ะ
โอ้ขึ้นข้างบนนั่นมันจะใหญ่เกินไปไหม
บักไงเลย โอ้ยต้นใหญ่ต้นคอ
บอนไซมันเสีย
ต้นขนาดนี้เลยต้นคอ
โอ้ยตั้ง50 ปีอย่างนั้นนะ
โอ้ยเยอะ เดี๋ยวเมืองภาคอีสานนี่เยอะแยะเลยต้นคอ
รอ
เดี๋ยวนี้เขาเห็นแมงแคงเนาะ
โอ้ย
อยู่ที่ต้นคอนี่แหละเต็มไปหมด
เหม็น
แมงแคงมันเหี่ยวใส่ตา
เหี่ยวใส่ตาแสบโอ้ดินพลาดๆได้
เอาในมาทำตุ้มหู <laughs> บักคอ
มันก็
ครับ
บักโค
เม็ดมัน
กิน กับเม็ดมันมาทำตุ้มหูได้
กินอะไร
กินอะไร โอ้โหวังในมอนเสร็จแล้วเหรอ
วางม่อน
โอ้โห วัง โอ้ย
แบบอะไรอยู่
สกัด
พวกนี้พวกเล่นเส้น
ครับ
โอ้ยงูไปอยู่สักตัว
คนมีเส้นเล่นเส้น
ยังหาที่เก็บไม่ได้เลยครับ
นึงไม่รู้เนี่ย
ฮะ
ยังหาที่เก็บไม่ได้เลยครับ
คนเล่น
ตัวเฮ็ดสั้นที่ละเฮ็ดสั้นทั้งเทิงติ
เส้น
ข้างหลัง
เฮ็ด
มันเอาห้อย
ยังไม่เป็นชั้นเป็น
บ่เฮ็ดสั้นทั้งเทิงก็ได้
ผนังไว้ ห้อยผนังไว้
ครับ
เฮ็ดสั้น
หรือไม่ก็เดินให้ถาวรเลยเสียบปลั๊กข้างนอกเลย
ทั้งเทิง
ไป
ไม่ต้องให้มันเดินสายไง
ยังยากอยู่ครับ
ไปเที่ยว โคกหนองนานาหนองโคก
เหลืองอะค่ะ
สีเหลือง สีเหลืองเครื่องบาทา
อ๋อจริงๆตัวหนึ่งเนี่ย
อ๋อกระดูก
กระดุมทอง
90มาแล้วครับ
ฮะ
เหยียบก็ได้มันก็ได้ขึ้นได้แค่30
60นะเขาวิ่งให้60เลย
ได้ดอกเต็มที่ก็ 30คนนั้นเลย
ไม่เคยวิ่งได้60 นาที ได้60นาที
ไม่ถึงนั่นน่ะ
สิ่งงานเลย
30เนี่ย30เนี่ย24นั่นน่ะ19นั่นน่ะ โอ้โหมองเลี้ยงปลาบ้าน
ยังค่ะ
เดี๋ยวถนนสีโยดลงไปครับ
วันนี้มีแต่ปลาดุก
โอ้ไม้นี่พันยกแน่เลย
ปลาดุกยก
โอ้
ไอ้ปลาดุกเยอะ
พออยู่ไหมเนี่ย
โอ้
โอ้โหใครน้ำแข็ง
อสม
บนถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์ หนุ่มพเนจรท่องไปกลางฝัน ฝันของเจ้าดูเลิศล้ำลาวัน ฝันเจ้าฝันว่าโลกพิสุทธิ์มาเลืองมาลัง โอยามนี้เราวีแดงแสดสวยงาม
หน้านี้ก็หน้านา หน้าทำนา
สักคุณนาเจ้าบินลัดฟ้า
เอ๊ะไม่ใช่นะหน้าทำนามันหน้าเดือน
ฮะ
หน้าโน้น
เขาเรียกดำวันพ่อเกี่ยววันแม่ครับ เฮ้ยดำวันแม่เกี่ยววันพ่อ
สิงหาเนาะ
ดำ
สิงหา
ก็ทำโน้นมิถุนากรกฎา ไปเกี่ยวธันวาพฤศจิกา
เสียง
3 เดือน
แรงเหมือนใจดิน แม้จะเจ็บปวดช้ำน้ำตาริน ปีกยังบินตายังจ้องมองทาง บนถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์ หนุ่มพเนจรกระเป๋าเดินทาง มุ่งไปเถิดสู่ขอบฟ้ารางราง โลกไม่ร้างเพราะชีวิตเจ้ายังเพลิน
เจ้าหมาสี่ขาครับ
เฮ้ยสี่ขา
<laughs> งงเลย
หมาดำ อะไร
สี่ตีนสี่ตีนในสี่ตีน
คนนั้น 70พุ่นน่ะ เกมมันขึ้นไป7 52
ที่ไหน72 71 72 73 นั่นน่ะ71 72 73อยู่เนี่ย
ท่านยังจำไม่ได้
นะ
เป็นตอนไหนไม่รู้ไอ้รอยที่แขน
ฮะ
ไปโดนอะไรมาก็ไม่รู้
ไม่รู้ ไม่รู้ไปโดนอะไร
ผู้น่าชัง ตราบชีพยังชีวิตเจ้าก็ต้องบิน บิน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 ไป บินไป บินไปเหมือนใจนี้ เสียงดนตรีบรรเลงเหมือนใจดิน แม้จะเจ็บปวดช้ำน้ำตาริน ปีกยังบินตายังจ้องมองทาง บนถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์ หนุ่มพเนจรกระเป๋าเดินทาง มุ่งไปเถิดสู่ขอบฟ้ารางราง โลกไม่ร้างก็ชีวิตเจ้ายังเดิน โลกไม่ร้างก็ชีวิตเจ้ายังเดิน
ไม่ค่อยไปที่บ้านเรา
รู้ปฏิบัติเราไม่ขายไม่ได้ จะไปทำไม เฟอรี่
อ๋อจอดซื้อไก่ปิ้ง
อ๋อ
มาส่งอาหาร
เดี๋ยวจะคงไปหาเรา
นี่โอ้โหกลิ่นกระทวนทวนเลยนะ
นายอำเภอมา
กลิ่นทวนทวนเลย
ส้มไก่ย่าง ไม้ละ5 บาท
มันจะขาย ไม่มีใครเข้าไปนะหรอไม้ละ5 บาทเดี๋ยวนี้ไม่มีทางซื้อได้หรอก
แตกใช่ไหมตะไคร้
แตก
ตะไคร้ปลูกเงี้ย
ตกหมดเลย เดี๋ยวฝนไม่ตก
สูตรพลิกชีวิตของเกษตรกรไทย พี่น้องชาวนาชาวสวนชาวไร่ จำสูตรเด็ดนี้ไว้ ใช้สู่เส้นทางความยั่งยืน
อันนี้มันบ่ายเท่าไหร่แล้วอ่ะ ฮะ
ทำอะไรกันนี่ กลับแล้วเหรอ
บ่าย 2:12
พอดีฝนมันตกไล่ในอำเภอครับ
อ๋อ
เขาให้ม้วนเดียวจบ
เฮ้ยบ่หาไอ้หางนี่ยงเหลืองแล้วมาปลูกน้ำแหน่
เขา ก็ทำพิธีเปิดแล้วเหรอ
ครับผม
โอ้โห
ต่อยอธิบายในอำเภออยู่
โอ้
อะไรสดใช่ไหม
เนี่ยไอ้ เหลืองประยุทธ์กับบ่มีเด้บ่เหลืองประยุทธ์มาปลูกเนี่ย
ความยากจน ทฤษฎีใหม่ พ่อหลวงเพื่อปวงชน น้อมนำมาใช้ไม่สับสน ในโคกหนองนาโมเดล ที่โคกปลูกไม้ห้าระดับ
ก็ได้
รถ
ของข้าวเหนียวอยู่
รถ
เป็น
จอดนี่แหละ
ตอนนี้มันก็ยัง ไม่ได้มันเละ
ทำไมเล่าจะได้กลับรถ
เดินเดินเอา เดินเอาตรงนี้แหละ
และสังคมขึ้นใหม่ สืบสานรักษาต่อยอด ศาสตร์พ่อหลวงไทย สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล
พอดีนายอำเภอ
ปลูกตะไคร้เหรอ
ตะไคร้แตกด้วยครับ
มันเหลือแค่นี้
เจ้าที่มันพ่อท่านไป
อ๋อมีได้อวดอ้างนะ
มี
มีได้อวดได้อ้าง นะ มีได้อวดได้อ้าง
ค่อยๆสะสมเป็นหน่วยกิจไปเรื่อยครับ เศรษฐกิจแบบพอเพียงเลยครับนะ มันสะสมไปเรื่อยๆครับสะสมเป็นหน่วยกิจจนจบ
มีมะเดื่ออวดอยู่นี่
โอ้ยพวกกองเสบียงเว้ย กองเสบียง
บริการทุกระดับประทับใจค่ะ
โอ้ พวกเราเนี่ย
อันนี้บ่หวานบ่นี่ บ่หวานบ่
ไม่เดีย
เดือ เป็นมะเดือครับสามารถทานได้ครับลูกมันทานได้ใบ
ท่านแสนดินบรรยายในส้มตำดีมากเลยค่ะ
เหรอ พ่อท่านบรรยายต่างหาก เหมือนหมาแทะกระดูกน้ำลาย
สีมึงดูมันหวานบ่เนี่ย หล่นลงมา
กินได้ครับกินได้ แก้วร้อนในครับเนี่ยมะเดื่อเนี่ย
เหรอ บางเดือกินกับ
เป็นทีมงานที่ทางอำเภอส่งมาช่วยงานที่สวน อุทยานครับ
เหรออ๋อ
เหมือนกับว่า มีคนเพิ่มอีก2 คนครับ ทำงานอยู่อำเภอมาทำงานอยู่ที่สวนพอดีเบาแรงไปเยอะครับ
เนี่ย
แต่ว่าถ้ามาทำอยู่ตรงนี้บ่อยคุณทีนี้นะลูกนะ ครับ
เละตุ้มเป๊ะ
เขาให้มาอยู่ปีหนึ่งเลยนะ
ก็ไปเรื่อยๆครับกี่ปีก็ยังไม่รู้แล้วครับยังจะ
อ๋อเหรอเขาให้มาอยู่แบบนี้เลย
ไม่ก็มาอยู่แต่ว่าเขาก็ไปทำงานอำเภอบ้างมาหาเราบ้างเชื่อมประสานให้เรา
ไปมามั่ง
โอ้
ประสานงานถ้าอะไรที่มันเป็นข้อมูลอะไรเขาก็ส่งมาให้เรา
ย มา มีตรงมีเต้นเลยเว้ย
เราก็คอยเบาใจไป
โอ้ตอนนี้ร้อนๆนะอีกหน่อยครึ้มแน่เลย
ก็
ในอำเภอมาคุกกองอะไรอ่ะเห็นลง
อ๋อหมอมาทำปุ๋ยครับนายอำเภอมาทำปุ๋ยแล้วก็ปลูก
แมลง หมอมาทำปุ๋ย
น่า อำเภอมาทำ
นายอำเภอนี่เป็นคนอำเภอสุรินทร์ครับ
โอ้โห
ครับเป็นคนสุรินทร์เดียวแล้วคนลูกชาวนานี่แหละมันติดดิน ติดดินมาก
กินสุราแล้วว่าเราอยู่สุรินทร์
ไม่
โอ้ยสุรินทร์ไม่กินสุราก็มาสุรินทร์
เสาสวยมากเลยอาจารย์
ครับ
อาคารเนี่ย
หัวใจของโคกหนองนาคือปลูกแฝกครับ พ่อท่านคือถ้าเราสามารถปลูกแฝกได้ดินมันเกิดการอยู่ตัวเสร็จแล้วน้ำมันก็จะ เราน้ำกับดินมัน
มองเนี่ย top view โห สวยนะ
ครับ
เขาถ่าย top view ให้ดู
มันลื่นนะ
เออ
มันมื่น
มัน
ต่อ
เราให้โดน
แต่บางที
ให้ดูดีกว่า
ผมว่าอีกไม่นานครับเดี๋ยวอีกไม่นานคงจะไม่ถึงปีหรอกไม่ถึงปีหรอก คน ครับก็จะมองเห็นหน้าแลหลังครับ
เห็นหน้าเห็นหลัง
ครับ
โอ้โหติดป้ายแล้วมันทันไรเลย
ครับ
โอ้ เว้ยป้ายขึ้นแล้ว ยังไม่ทันไรเลย
ครับ
โอ้
เป็นของกระทรวงมหาดไทยครับ
ป้ายขึ้นเลย
ตรงนี้10 ไร่ครับ
โครงการ
ถ้า10 ไร่นี่เป็นโครงการหรือเป็นนโยบายที่ผมจะ
การพัฒนาคุณภาพ
ครับ
เก่งมือตาดีเลย อ่านออกโอ้ยอ่านออก ไม่เห็นแล้วอ่านไม่ออก
แฝกเนี่ยลากเข้ามาเนี่ยยาวถึง3 เมตรนะครับ
โครงการ
นี่กล้องมันถ่ายมาให้อ่านเห็นเลย
พัฒนา
นี่กล้องมันถ่ายมาให้เห็นเลย
โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ พัฒนาคุณภาพ
คุณภาพ
ชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่
ต้องไปติดต่อ
สู่ทฤษฎีประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล อาจารย์ค่าดินด้วยโอ้โหต้นแบบครัวต้นแบบชื่อค่าดินสีเชียงฉา
อุดมครับท่าน
อุดม
เขา
โอ้
แต่ว่าชื่อจริงผมชื่ออุดม
อาจารย์โครงการนี้ใช้งบประมาณน้อยนะคะ
ก็
140,000
140,000แล้วก็เป็นอีกค่าวัสดุอีก 20,000แต่ว่าค่าวัสดุที่เขาให้มา 20,000 ครับก็เป็น 124,000ครับผมครับ แต่ถามว่าคุ้มไหมที่ยิงคุ้มเรื่องหรือวัตถุผมไม่ค่อยไปสนใจแต่ผมสนใจว่าถ้า ส่วนราชการเขามาเข้ามาหาเรานี่เรา เขาได้อะไรจากเรา
อันนี้แหละอันนี้
ครับตรงนี้มันเป็นโจทย์ที่ผมจะ
ตรงนี้เราได้ตรงนี้
ครับ
ตรงนี้เต็มเต็มตรงนี้เต็ม
พอไปได้ครับนิดนึง
เต็ม
หมื่นเนี่ย
มันแฉะมันแฉะ
มันหมื่น
มันหมื่นครับครับ
มันเลอะมันเลอะ
บางที วันนี้ต้องวางแผนเอาไว้2แผน3แผนเลยครับบอกว่าถ้าฝนตกแผน1แผน2เป็นยังไงก็
ลองแตะๆดูได้
โอ้ได้ใช้สักแผน
แต่มันมีลูกรังด้วยมันก็จะพอ
ทูไทย
นี่มีผลแล้วมีพริก
มีตัวยางนะนี่มีต้นพริกหน่อย
แต่ดีนะครับวันนี้ฝนตกมันไม่ร้อนมาก
โ
อ้โหถ้าฝนตกร้อนอยู่ไม่ได้ถ้าฝนไม่ตก
โอ้ไปไม่ได้เลยเนี่ยโน่นไปไม่ได้เลย
ลื่นครับลื่นจะได้ประมาณนี้ครับพ่อยืนดูได้ประมาณ แต่นายอำเภอก็เข้าไปแต่ตอนนั้นฝนมันไม่ทันตก
เดี๋ยวมีแฝกนี่แหละดี
แฝกเป็นหัวใจครับ คนคิดว่าเป็น มะละกอหรือกล้วยเป็นหัวใจของโคกนาไม่ใช่ครับแฝก
ปลูกแฝกแล้วจะเอาไปทำอะไร
มันช่วยดิน
มัน ช่วยยึดครับช่วยยึดดินครับช่วยปรับโครงสร้าง
อะไรก็ได้แต่ดินน่ะ
หลังจาก
แต่มันไม่ได้ต้นไม้อะ
ขยายปลูกอย่างอื่นครับ ครับถูกต้องคือเป็นการปรับโครงสร้างก่อนครับ ปรับโครงสร้างของดิน
เอา
โอ้ยปลูกยังบ่เมิดนั่นน่ะยังกองอยู่นั่นน่ะ
แล้วก็เวลาฝน
นั่น
มาเนี่ยมันพังเกือบหมดเลยครับ ตรงนี้ ถูกต้องเป็นการรักษาหน้าดินช่วยเก็บความชุ่มชื้น
นี่กองปุ๋ยหรือเปล่านี่
ครับไม่ใช่กองปุ๋ยครับท่านเป็น
สาย
เป็นดินปลูกครับ
อินทรีย์วัตถุ
ดินปลูกของบ้านลาดนะครับ
มี
เป็น
นกด้วย
ปุ๋ยส่วนหนึ่งนี่ก็คือว่าเป็นปุ๋ยที่ท่านขาดทุนได้บริจาคมาครับ
โอ้มีบันไดด้วย โอ้เข้าท่าเข้าท่า
อาจารย์นี่มันอันนี้บอกอะไร
อันไหนโอ้อันนั้นเขาเรียกว่าต้นรังครับรังนี่แหละ
ต้นห้างต้นห้าง
ตอนเนี้ยผมมีก้ารังเนี่ยประมาณที่หาร้อยอ่ะ
นั่นแหละนี่รังครับเนี่ยรังภาษาบ้านเราอื่นห้าง รัง
ผมมีก้าหลายครับผมอยากได้ผมก็สามารถสนับสนุนได้
นั่นแหละรังเราก็ปลูกผสมผสานไปเรื่อยๆรังบ้างแดงบ้างติงบ้าง
ยังต้องการป่ะครับ
เดี๋ยวจะเฝ้าให้พ่อเช็คก่อน
บ่ได้เฝ้าครับแต่หมายถึงว่าถ้าต้องการบอกได้
เดี๋ยว
โอ้นั่นตะก้งกินได้แล้ว
ตัวที่ยากนะตัวไม่เพิ่นตัวละ500 500กันอยู่
มีอะไร
เอาทันทีเลยเว้ย
กินตะก้งก่อน
ตัวที่ยากยังเว้ย
มาแบบ
ก้ายางนาก็มีนะครับ
ต้นโตหรือยัง
ก็มีทั้งโตและยังไม่โต มีทั้งสองแต่บ่ต้องเฝ้าด้วยครับ
บ่ต้องเฝ้าปลูกอะไรก็ปลูกอย่าปลูกต้นดอกเบี้ยอย่างเดียว
ก็มีครับมีเห็นว่านายอำเภอท่านจะมาเยี่ยมอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าท่านก็มา2 ครั้งแล้วนะ
โอ้ ต้องมาอีกหลายทีแล้ว กว่ามันจะใหญ่ กลัวว่านายอำเภอจะออกไปก่อนเนี่ย
เพิ่งมาครับคนนี้เพิ่งมาครับ ตอนนี้เพิ่งมา
อยู่ได้หลายปีป่ะ
อันนี้ผมว่ามันเหมือนไอ้อย่างข้างหลัง มันเหมือนไอ้ไส้กากอย่างนี้เลย
มะเดื่อสีชมพู
อะไรเราเอามาให้กินแล้วก็เต็มหม้อกลับคืนไปทำไม
กินไม่หมดเลยดิ
ทำไมเต็มหม้อกลับคืนไว้ล่ะ
อากาศมันไม่มีใครกินน้ำหวานเลยค่ะแต่วันที่คุยกันเนี่ยคือแบบร้อนมาก
โอ้ย
วันนี้ไม่มีน้ำแข็งก็ไม่หมดค่ะน้ำแข็งหมดแค่ครึ่งกระสอบ
โอ้ ดูดิ โอ้ยแสดงว่าของบ่แซ่บไป ผมมีใครกิน ของ แสดงว่าของบ่แซ่บอ่ะ
ก้อย บอกหลวงพ่อหน่อยว่าหลวงพ่อบอกหลวง
ของบ่แซ่บ
ไม่แซ่บอ่ะถึงได้ขน
ของบ่แซ่บแล้วขนกลับ
ที่บอกว่าไม่กินวันกินมันเยอะจัดนะ
วันนี้หนู ทีแรกบอกพี่ติ๊กบอกไม่ค่อยหิว ยังไม่กินแต่มาชิมแล้วหนู กินไป3 เที่ยว หนูกินไป3 เที่ยวเลย มาทำงานที่นี่ไม่ต้อง ยังไม่อดสักวันเลยค่ะ
โอ้ย
ถ้าบอกว่าหิวก็จะมีคนเอากับข้าวมาส่ง
นี่
เขาเป็นเจ้าหน้าที่ในโครงการนี้เป็นครูกอว่างั้น พออยู่ไปอยู่มาก็เลยพ่อค่าดินเป็นครูกอแล้วหนูจะเป็นครูคอว่างั้น เจ้าหน้าที่พัฒนาการ
เขาชื่อก้อยทั้งสองคนค่ะแล้วก็จะให้ผันหินแก้วชื่อก้อยอีกคนหนึ่งค่ะ
เพราะว่าคนเดียวกัน
ใช่
แมน
ผู้นึงซื้อลาบตีซื้อก้อยล่ะ
อันนี้นิ้วก้อยอันนี้นิ้วโป้ค่ะ
ผู้นึงก็ซื้อลาบผู้นึงเขาซื้อก้อยกันหลายคนก็ซื้อลาบเนี่ย
ระวังเด้อเรากันไว้เนี่ยเดี๋ยวเรามื่นเด้อ
เดี๋ยวลื่นนะ
ระวังมื่นระวังมื่น
ค่อยๆโกยไปเว้ย
มันจะมื่นปลึดเลยเด้
มีหน่วยเลยมาสีดาโอ้ยบักสีดาดูไอ้สีดานะเนี่ยขี้นก
กินไหวบ่
ขี้นก ขี้นกขี้นก
อุจจาระนก
เนี่ยบักสีดาไฟ
เด็กเด็กเป็นเหาเอาเนี่ยไปใส่
สีดาขี้นกนี่ดูเบิ่งใบมันด้วยนะ
ใบนี่เนี่ยพวกขี้เราเนี่ยเขามาเคี่ยวเนี่ย
อีตันแยงอ่ะใส่เหาอ่ะ
กินเราเนี่ยก็มาเคี่ยวนี่เมียจับก็ได้ดอก
บ่มีกินเลย กบกินหา
ประสบการณ์
เนี่ยเคี่ยวยอดมันนะเคี่ยวยอดมันเนี่ย ฝาดโอ้ย เคี่ยวเข้าไปฝาด หมากสีดา เอา บ่มีไฟมีไฟแบบมืดมืด
ไฟมีอยู่ครับท่านแต่ยังไม่สมบูรณ์ครับมันเป็นไฟที่
นั่นน่ะมืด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 
ใช้แบบชั่วคราว
นี่นึกว่าพี่ลังแซวนะครับแต่
พี่ลังกาสา
พี่ลังกา
ครับพี่ เนี่ยครับ
กระบอกเม็ดมันดำๆเอาไปแก้แผลในปากได้
ถูกต้องแก้ร้อนในครับท่าน
คุณนานพูนกล้วยตีบอ่ะ
แต่ว่า ตรงนี้ก็สามารถนี่ครับได้
นั่นน่ะกล้วยน่ะเฮ้ยกล้วยนี่สีสวยนั่นน่ะกล้วยน่ะ
กล้วยตีบกล้วยตีบนั่นน่ะ
นั่นน่ะหวีสวยน่ะกล้วย
ไม่เขาเรียกว่าเป็นกล้วยอะไรที่ว่า กล้วยเทพนมหรืออะไร
กล้วยพนมครับกล้วยเทพนมครับ
สวยนะโอ้หวีสวย
อายุยืนครับเพราะท่านแล้วก็ ทนทานแข็งแรง
ใบใหญ่เนาะ
เหมือนนี้นะ
สวยหวีสวย
ระเบียบเรียบร้อย
กล้วยสวัสดีนะ
กล้วยสวัสดี
ครับได้ครับ
มันน่าจะเอามาใส่ไอ้กระท่อมบรรทุก